โครงการกำจัดขยะมูลฝอยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เริ่มจากนโยบายแห่งชาติเรื่องของการลดขยะมูลฝอย การกำจัดขยะมูลฝอยเพื่อให้เป็นจังหวัดที่สะอาด
รัฐบาลได้มีการกำหนดนโยบายการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายให้เป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 และมอบให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการแก้ไขปรับปรุงตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ในการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง มีการบูรณาการร่วมมือในการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ของเสียอันตรายได้รับการจัดการอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ
ผมนายมงคลใจอ่อนตำแหน่งนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลด่านแม่ขมันวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลด่านแม่ขมันนะครับก็ได้รวบรวมขยะมูลฝอยอันตรายภายในตำบลนำมาส่งให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะมีในส่วนของหลอดไฟกระป๋องสเปรย์แล้วก็มีถาดขวดพลาสติกนะครับวันนี้ที่เรานำมาครับประมาณ 1.4 ตันครับผม
ขยะอันตรายถึงแม้จะมีสัดส่วน3% ของขยะทั้งหมดแต่นับได้ว่าเป็นขยะที่ส่งผลกระทบต่อสุขอนามัยของประชาชนสิ่งมีชีวิตตลอดจนสิ่งแวดล้อมมากที่สุดด้วยเหตุนี้การจัดการขยะอันตรายจึงต้องมีการจัดการแบบพิเศษและมีการจัดการอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ
สวัสดีครับผมสราวุธ พดุงครับนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ในส่วนของการบริหารจัดการขยะมูลฝอยอันตรายนะครับในทุกๆปีเนี่ยอบจ.ก็จะรับหน้าที่ในการรับขยะมูลฝอยจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจำนวน 79 แห่งนะครับในแต่ละปีเนี่ยขยะมูลฝอยเราก็ส่วนใหญ่จะค่อนข้างคงที่จะอยู่ประมาณ 13-14 ตันโดยปัจจุบันเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยตามหลักการ 3R ครับ Reuse Reduce แล้วก็ Recycle นะซึ่งเป็นหลักการจัดการขยะมูลฝอยที่เป็นมาตรฐานของประเทศเราตอนนี้ที่เราดำเนินการอยู่นะครับ
ขยะอันตรายที่มีการกำจัดแบบไม่ถูกวิธี อาจส่งผลกระทบให้แก่ชุมชน สิ่งแวดล้อม แหล่งน้ำ หรือทำให้สะสมไปกับสัตว์น้ำ ดังนั้น เทศบาลเมืองชุมชนต่างๆ จึงได้มีการกำหนดจุดเก็บและรวบรวมของเสียอันตราย เพื่อส่งมอบให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตราย
โครงการกำจัดขยะมูลฝอยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เริ่มจากนโยบายแห่งชาติเรื่องของการลดขยะมูลฝอย การกำจัดขยะมูลฝอยเพื่อให้เป็นจังหวัดที่สะอาด แต่ในเรื่องของการกำจัดขยะอันตราย เราเองจะเป็นผู้รับผิดชอบในการกำจัดขยะอันตรายในปีหนึ่งก็จะมีขยะอันตรายนะครับที่ได้รวบรวมจากท้องถิ่นเช่นอบต.เทศบาลอื่นเนี่ยประมาณ 14 ตัน จะแยกเป็นขยะแต่ละชนิด โดยเฉพาะเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของหลอดไฟฟ้าที่ใช้แล้วส่วนของสารเคมีที่ใช้กับการเกษตรที่ปนเปื้อนอยู่หรืออันตรายอยู่เนี่ยนะครับเพื่อส่งกำจัดให้ถูกต้องกับบริษัทที่รับผิดชอบในการกำจัดและมีมาตรฐานในการกำจัดตามหลักวิชาการถูกต้องตามระเบียบการควบคุมของกระทรวงอุตสาหกรรม